สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้ก็มาพบกับน้องมุนวยคนดีคนเดิมกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาไปเล่นเกมยิงปลานะคะค่าย jili นั่นเอง ชื่อเกมว่า Fortune King Jackpot นะจ๊ะใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้กันด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ จะอัปเดตลงให้ทุกวันเลยนะคะพี่ๆค่ะและสำหรับใครนะคะที่สนใจอยากลองเล่นลองตามนะคะ ก็สามารถไปลองไปตามได้เลยใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่ หรือว่า แอท เอ ที สี่ แปด เข้ามาได้เลยนะคะทุกคนวันนี้นะคะก็พกทุนมาที่ห้าร้อยบาทเล่น bet หนึ่งกันไปเลยโอ้โหได้ปุ๊บเอ้ยเข้าปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยนะคะทุกคนค่ะเข้าปุ๊บได้ปั๊บนะคะ อ่ะมา มารอลุ้นกันว่าอาแปะของเราจะจบอะไรให้เรานะคะมังกรมาเลยมาโอ้โหได้ปลานะคะทุกคนได้ปลาก็บวกไปห้าสิบขอมังกรหน่อยสแปะ เออสวยมากขออีกได้ไหมมังกรอะ ขอมังกรโอ้ย มังกรมา เออสวยงามมังกรมาจ้า ขออีกขอมังกรอีก มังกรมา อุ้ย บวกไปอีกหนึ่งร้อยนะฮะ มังกรมารอบนี้ขอมังกรโอ้ยหมดแล้วทุกคนค่ะได้มาคูณสามเองนะคะทุกคนโอเคค่ะทุกคนค่ะไม่เป็นไร ไม่เป็นไรโอ้ยบวกมา หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง บาทนะคะทุกคนค่ะสวยๆค่ะรอบนี้บวกไป หนึ่งพันเจ็ดร้อย แล้วนะตอนนี้นะ ยังไงจ๊ะยังไงจ๊ะ ยังไงจ๊ะรอบนี้เอออ่ะเราพอได้กำไรแล้วนะคะเราก็เพิ่ม bet ไปนะเป็น bet สองนะจ๊ะทุกคนอ่ะแปะนอนแล้ว ยังไงต่ออ่ะ อ่ะแปะนอนแล้วยังไงต่ออ่ะ ต้องแตกแล้วปะ ใครที่สนใจนะคะอยากลองเล่นลองตามนะคะก็สามารถไปลองไปตามได้เลยนะคะใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่หรือว่า แอท เอ ที สี่ แปด เข้ามาได้เลยนะคะฝากครั้งแรกหนึ่งร้อยบาทครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำยอดเทิร์นหนึ่งบาทก็สามารถฝากได้นะจ๊ะเอามาทุกคนโอ้โหเมื่อกี้ได้อะไรนะปูระเบิดเออบวกมาพันหก มาเราขอปูค้อนเลยละกัน ขอปูค้อนมาหนึ่งจุกจุก โอ้โหไม่ทันนะคะไม่ทันนะ ปูค้อนไปแล้วอ่ะเราเอาเอาอาแปะก็ได้นะคะทุกคน เราเอาอาแปะก็ได้นะคะทุกคนค่ะอุ้ยนางเงือกมาจ้าทุกคนเออบวกมาสองร้อยจุกๆนะคะทุกคนค่ะ มีโอกาสจะเพิ่ม bet อีกนะคะทุกคนค่ะค่อยๆไล่ bet ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับเทคนิคของน้องนะ ถ้าได้กำไรแล้วก็เพิ่ม bet ไปเรื่อยๆเลยนะคะ อุ้ยฟีนิกซ์ก็ไม่ได้นะทุกคน อาแปะไหมเออยิงอาแปะไปกันดีกว่า ยิงอาแปะกันดีกว่าทุกคน อุ้ยเพื่อนเรายิงช่วยอยู่นะแต่ว่าใครจะได้นี่อีกเรื่องหนึ่งนะทุกคนค่ะ อุ้ย bet สองไม่หมานเลยอะอุ๊ยอุ๊ยอย่าบอกนะว้ายเรียบร้อยค่ะเป็นของเราอ้าวโอ้โห แย่งซีนมากค่ะคุณน้าเออมารอบนี้ได้เป็นหกร้อยนะคะทุกคนค่ะสามร้อยคูณสองนะจ๊ะเอามาขอให้ได้มังกรสักหนึ่งตัวก็ยังดีหนึ่งตัวสองตัวก็ยังดีนะคะทุกคนค่ะรอบนี้ยังไงจ๊ะโอ้โหอย่าบอกนะว่าไม่ได้อะไรเลยโอ้โหได้มาเจ็ดร้อยนะทุกคน ได้มาเจ็ดร้อยเองโหเกินไป อ่ะก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะ ทุกคนค่ะอ่ะรอบนี้ขออนุญาตเพิ่ม bet ไปนะคะ ขออนุญาตเพิ่ม bet ไปละกัน เป็น bet สี่นะคะ ทุกคน เออ bet คู่ที่จริงใจนะจ๊ะ ขออนุญาตเพิ่ม bet เป็น bet สี่แล้วกันนะคะ ไต่ bet ไปเรื่อยๆ ไล่ bet ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ บอกเลยนี่คือเทคนิคจริงๆของน้องเลยนะคะ เราก็ยิงปลาเล็กปลาน้อยรอไปเรื่อยๆเลยนะจ๊ะพี่ๆ นี่ปูระเบิดฉัน จะได้หรือเปล่า เออ จะได้หรือเปล่าจ๊ะปูระเบิด โอ้โห ไม่ได้นะทุกคน ไม่เป็นไรนะ เล็งแต่ปูระเบิดไว้ก็พอนะคะ ทุกคนค่ะ ระเบิดทีก็ได้เยอะอยู่นะ อ่ะ เพิ่มเป็น bet ห้าแล้วนะคะทุกคนค่ะ bet สี่ไม่จริงใจ bet สี่มันไม่สะใจนะทุกคน เอา bet ห้าไปเลยค่ะ ได้มาเท่าไหร่ปูระเบิดรอบนี้ โอ้โห หกร้อยสิบบาทเลยค่ะทุกคน หกร้อยสิบบาทนะคะ ทุกคนค่ะ จริงๆแล้วตอนนี้เราก็ได้กำไรแล้วนะทุกคน ได้กำไรมาอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะคะ เออ ก็ได้อยู่นะเนี่ย แต่ว่าเรายังไม่พอไงคะทุกคน เราก็ไปกันต่อ ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามนะคะ ก็สามารถไปลองไปตามได้เลย ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่ หรือว่า แอท เอ ที สี่แปด เข้ามาได้เลยนะคะ แอท เอ ที สี่แปด เท่านั้นนะคะทุกคนค่ะ ฝากครั้งแรก หนึ่งร้อย บาท ครั้งต่อไปไม่มีขั้นต่ำไม่ต้องทำยอดเทิร์นหนึ่งบาทก็สามารถฝากได้จ้า เอามาทุกคนค่ะ ปูระเบิดของเราว่ายังไงรอบนี้ อุ้ย อู้หู ได้มา แปดร้อยสี่สิบ เลยทุกคนค่ะ โอ้นี่ขึ้นมาเป็น สามพันสองร้อย แล้วนะทุกคน ได้กำไรมาบานเลยนะคะทุกคนค่ะ เออ ได้กำไรมาเยอะเลยนะคะทุกคน ได้กำไรมาเยอะอยู่นะทุกคนค่ะ เอามาเราก็ไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะคะ หรือว่าเราจะพอ เราไม่พอหรอก เราไปกันต่อยาวๆบอกเลย เราไปกันต่อยาวๆค่ะทุกคนค่ะ ไปกันเรื่อยๆ ไปกันยาวๆเลยจ้า ใครอยากเล่นอยากตามต้องรีบตามแล้วนะคะ เรามี bonus time สำหรับเกมยิงปลาแจกให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากได้ อยากเล่นอยากตามก็ไปตามได้เลย ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่นะจ๊ะ bonus time เกมยิงปลาเท่านั้นค่ะทุกคน เอามาเราก็ยิงรอไปเรื่อยๆเลยนะคะ ยิงรอต่อไปนะจ๊ะ ยังไงจ๊ะ โอ้โห ไม่ได้อะไรเลยนะตอนเนี้ย เราตัดสินใจยิงสิงโตกันเลยไหม เออ ให้มันจบๆไป <laughs> อุ๊ย ปลาฉลามน้อยคอยรักของเรา ยังไงดีทุกคน ยิงกันไปเรื่อยๆเลยนะคะทุกคนค่ะ อุ๊ย ได้มาอีกแล้ว ร้อยแปดสิบห้า เลย เออ ยิงมา ยิงออกมา ยิงมาให้หมด ขอให้ได้ ขอให้โดน อุ๊ย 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 ตอนนี้ สองพันสามร้อย แล้วนะทุกคน โอ้โห ร้อยห้าสิบ ว่าซั้น ใครที่สนใจอยากเล่นอยากตามก็สามารถไปลองไปตามได้เลยนะจ๊ะ ใต้คลิปนี้มีทางเข้าให้อยู่ หรือว่า แอท เอ ที สี่แปด เข้ามาได้เลยนะจ๊ะ